เชิญนั่งเถอะค่ะ เจ้าชายและพระอาจารย์กำลังจะมาแล้ว หากต้องการอะไรดึงเชือกกระดิ่งเรียกหม่อมฉันได้เลย ฉันไม่รู้ว่าคนที่จะเรียนกับฉันเป็นคนยังไง ฉันจำเรื่องราวส่วนนี้ของนิยายไม่ค่อยได้ด้วยสิ เกิดอะไรขึ้นกับเฮรอสที่ต้องมาเข้ารับการฝึกหรือเปล่านะ จะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่าเนี่ย สวัสดี ฉันแย่แล้วสิ ฉันนึกไม่ออกเลย เจ้าคือเอสทินฟาราเดย์ใช่หรือไม่ เอ ไม่ทราบว่าท่านคือเจ้าชายใช่หรือไม่ ใช่ ข้าคือเจ้าชายใหญ่แมคคาดิก เจ้าเป็นผู้สืบทอดของตระกูลฟาราเดย์สินะ คือผู้สืบทอดของตระกูลฟาราเดย์ยังไม่ถูกเลือกเลยเพคะ เป็นไปได้ยังไง ก็ในเมื่อเจ้ามาอยู่ที่นี่ก็แปลว่าเจ้าถูกเลือกแล้วสิ จะยังไงก็ช่างข้าขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เพคะ หม่อมฉันก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเช่นกัน ถึงแม้ฉันจะไม่ชอบสิ่งที่เขาพูดแต่เขาก็ดูเป็นคนดี เขาดูเป็นกันเองมาก แต่ที่บอกว่ามีคนหนีคงไม่ใช่เพราะเขาหรอกมั้ง เจ้าชายไม่เจอกันนานเลย แล้วก็สวัสดีท่านหญิงแอสทิน หม่อมฉันชื่อซิบอานา เป็นอาจารย์จากสถาบันอบรมที่จะมาสอนประวัติศาสตร์จักรวรรดิให้พวกท่าน ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ รีบเริ่มกันเถอะครับ ดีจัง อาจารย์คนนี้ดูไม่เลว การอบรมครั้งนี้ต้องไม่มีปัญหาแน่ ท่านรู้หรือเปล่าว่าทำไมต้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ท่านหญิงแอสทิน เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพื่อเข้าใจปัจจุบัน ถูกต้อง ท่านฉลาดมาก แต่ก็แค่ตอบถูก ไม่เห็นต้องอวยกันขนาดนี้ บนโลกนี้มีสองทวีป ทวีปเอเชียน หนึ่งคือทวีปเอเชียนที่อยู่จักรวรรดิของเราตั้งอยู่ อีกแห่งหนึ่งคือนิวเวิร์กที่ตระกูลฟาราเดย์ค้นพบ เรียกว่าทวีปเพอร์เซีย และสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือประวัติศาสตร์ของทวีปเอเชียน ถึงแม้จะมองไม่เห็นว่าเขาเขียนอะไรแต่ดูตั้งใจมาก ลายมือก็เท่สมกับเป็นเจ้าชาย แบบนี้ก็ดีนะสิ ต้องมาเรียนกับเจ้าชายที่ขยันหมั่นเพียรทำให้ฉันรู้สึกดูโง่มากขึ้น ทุกคนรู้ดีว่าตอนที่พระราชาไพศาลที่ 12 ครองราชย์ นอกจากแผ่นดินที่ได้รับพรจากมังกร สถานที่อื่นล้วนตกอยู่ในสภาวะข้าวยากหมากแพง เมื่อเป็นเช่นนั้นพวกท่านคิดว่าในสภาพที่ข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ ควรปลูกพืชชนิดใดเป็นผลดี ท่านหญิงแอสทินเชิญตอบครับ เออ มันฝรั่ง ขนาดบนดาวอังคารยังปลูกมันฝรั่งได้เลย <laughs> เอ๊ะ ท่านตอบได้ดีมาก ฮะ อีกละ เขาดูตื่นเต้นกับการตอบคำถามของฉันเหลือเกิน อาจารย์ซิปข้ามีคำถาม ทำไมต้องปลูกมันฝรั่ง ปลูกขนมปังเลยไม่ได้หรอ ฮะ ข้าพูดผิดตรงไหน ขนมปังอร่อยกว่ามันฝรั่งตั้งเยอะ ทำไมต้องปลูกมันฝรั่งแทนที่จะเป็นขนมปัง มีจุดที่ว่าเยอะมาก จนไม่รู้จะเริ่มยังไงดี เจ้าชายประเด็นสำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าความอร่อย กระหม่อมคิดว่าพระองค์คงหมายถึงปลูกข้าวสาลีใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าวสาลีเลย ข้าหมายถึงขนมปัง ไม่ได้ ฉันต้องกลั้นหัวเราะเอาไว้ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือไม่ แต่ขนมปังทำมาจากข้าวสาลี อาจารย์กำลังทนไม่ไหวแล้ว สีหน้าแบบนี้ ถ้านายไม่ใช่เจ้าชายฉันก็ตีไปแล้วล่ะ เจ้าชายเพคะ ท่านอาจารย์คงหมายความว่ามันฝรั่งปลูกง่ายกว่าข้าวสาลี ฉันจำเป็นต้องกู้สถานการณ์ตรงหน้า ไม่งั้นสองคนนี้ได้ตีกันตายแน่ ท่านหญิงแอสทินพูดถูก การปลูกมันฝรั่งจะช่วยฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายง่าย เป็นแบบนี้นี่เอง งั้นก็แปลว่าข้าคิดไม่รอบคอบจริงๆ ปลูกมันฝรั่งเหมาะสมกว่านี่เอง แต่เจ้ารู้เยอะขนาดนี้ต้องเป็นอัจฉริยะแน่ๆ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่เก่งกาจอะไร มาคิสซาลาโมยังบอกใครๆอยู่เลยว่าเจ้าโง่มาก ข้าต้องไปแย้งเขาเสียแล้ว เพราะความจริงเจ้าไม่โง่เลยสักนิด ไม่ใช่เพคะ หม่อมฉันคิดว่ามาคิสซาลาโมพูดถูกแล้ว หม่อมฉันโง่จริงๆ เอ๊ะ ตอนนี้ก็มีแค่เขาที่คิดว่าฉันโง่ ช่างเป็นของที่ล้ำค่าที่ขาดไม่ได้จริงๆ วันนี้นะเป็นโชคดีของหม่อมฉันเหลือเกินที่ได้พบกับท่านหญิงแอสทินที่แสนฉลาด คือว่าท่านอาจารย์ เชิญท่านสอนต่อเถอะ ได้ครับ ฉันก็แค่คนธรรมดาไม่ได้ฉลาดสักหน่อย เป็นเพราะเจ้าชายโง่มาก น่าสงสารอาจารย์คนนี้จริงๆ ไม่คิดเลยว่าการอบรมผู้สืบทอดนี้วังหลวงจะเป็นแบบนี้ เฮ้ย ต้องทนอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหน ตอนนี้พอทันทำอะไรอยู่นะ ไม่ได้เจอเขาตั้งนานแล้ว พอทันในเวลานี้ ไปตายซะ ความโกรธของมนุษย์ แกจงไปตายซะ สายใยครอบครัวของมนุษย์ ความปรารถนาของมนุษย์ ต้นไม้โลกบอกให้ข้าเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ เพราะมันคือกุญแจสำคัญที่จะถอนคำสาปของข้าได้ แต่เราดูมามากมายแล้ว ทำไมต้นกล้าของต้นไม้โลกยังไม่โตอีก น่ารำคาญที่สุดความรู้สึกของมนุษย์บ้าบออะไรกัน ข้ารู้เพียงว่าหนวกหู หืม มีคนอยู่ ข้านึกแล้วเชียวว่าเจ้าต้องอยู่ที่นี่ ถ้างั้นข้าเปลี่ยนเส้นทางแล้วกัน ข้ารักเจ้า พวกเขากำลังจูบกัน ข้าคิดอะไรอยู่เนี่ย ต้นไม้โลก ทำไมอยู่ๆถึงโตขึ้น ความรู้สึกของโลกมนุษย์ ว่าแต่ข้าไม่ได้กลับไปตั้ง2 อาทิตย์แล้ว สำหรับมังกรมันเป็นเวลาเพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้น กลับไปดูดีกว่า กลับไปอยู่เคียงข้างแอสทิน พระราชวังโซเลนติโน ท่านหญิงแอสทิน วันนี้เลิกเรียนแล้วอัศวินของท่านมารอรับอยู่ข้างนอกแล้วค่ะ อ๋อ คงจะเป็นเคริส พอทัน ข้ากลับมาแล้วเอสทิน เจ้ากลับมาแล้วเหรอ หลายวันมานี้เจ้าหายไปไหนมา บอกมาเดี๋ยวนี้นะ เออ ข้าก็แค่ไปเดินเล่น มันจำเป็นจริงๆ จำเป็น ใครกล้ารังแกพอทัน ฉันจะชกมันให้หน้าเขียวเลย ไม่ต้องห่วงไม่มีใครกล้ารังแกข้าหรอก ไม่ใช่เรื่องนั้น งั้นเหรอ ถ้างั้นตอนนี้เจ้าก็กำลังทำธุระเสร็จแล้วสินะ ว่างหรือยัง อืม ดีจัง ถ้างั้นข้าจะพาเจ้าไปกินข้าวแล้วก็ไปช็อปให้แหลกเลย เรื่องนั้นไว้ก่อนเถอะ ข้ากลับมาวันนี้ เพราะจะพาเจ้าไปที่ที่หนึ่ง ข้าจะพาเจ้าไปบ้านของข้า เจ้ามีบ้านด้วยเหรอ อุ๊ย แย่แล้วสิ เราไม่ควรพูดแบบนี้ ถึงแม้จะเป็นอสูรหมาแต่ก็ต้องมีบ้านสิ ฉันพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไงน่ะ ไปเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปเดี๋ยวนี้ อืม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนข้าก็จะไปกับเจ้า ข้าจะบอกให้เขาเตรียมรถ ไม่ต้องข้าจะไปพาเจ้าไปเองได้ สำหรับพวกเราแล้วถ้ำมังกรก็เปรียบเสมือนหัวใจที่สำคัญมาก ที่นั่นเป็นที่เก็บของล้ำค่าของพวกเรา วันนี้ข้าจะเอามันให้เจ้าดู เอาล่ะ ลืมตาได้ ที่นี่คือบ้านของเจ้า พอทันที่แท้เจ้าก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เหรอ ใช่แล้ว เป็นที่ที่มีแค่หน้าผาและต้นหญ้า เมื่อก่อนพอทันต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและเงียบเหงาอยู่ที่นี่ น่าสงสารจริงๆ ความจริงแล้วเมื่อก่อนที่นี่ไม่ได้เป็นแบบนี้ ที่นี่เคยเป็นภูเขาที่สวยงามมาก มีต้นไม้มากมาย แต่ภายหลัง ข้าถูกรังแกไปนิดหน่อยมันก็เลยถูกทำลายไปแล้ว ถูกทำลาย ใช่ ถูกทำลาย ข้าบอกเรื่องที่ต้นไม้โลกโดนสาปไม่ได้ คำว่ารังแกเห็นทีจะใกล้เคียงที่สุดแล้ว ข้าเคยได้ยิน อสูรหมาพันธุ์เล็กจะถูกอสูรอื่นๆดูแคลนและรังแก แต่ไม่คิดว่าพอทันก็ ถ้าฉันเจอเขาเร็วกว่านี้ก็ดีนะสิ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมารังแกเขาเด็ดขาด แอสทริน มีอะไรเหรอพอทัน ไปตรงนั้นเถอะ ที่นั่นเป็นที่อยู่ของข้า ว้าว บ้านหลังเล็กแสนน่ารักหลังนั้นเป็นของเจ้าเหรอ ถึงแม้ข้าจะไม่รู้ว่ามันนับเป็นบ้านที่น่ารักหรือไม่ แต่ที่นี่คือบ้านของข้าจริงๆ เข้ามาสิ พอทันที่แสนน่ารักของฉันต้องมีคนรังแกเจ้าลงได้ พอทันที่แสนน่ารักของฉันทำไมถึงมีคนรังแกเจ้าได้ลง ว้าว บ้านของพอทัน ที่นี่ก็คือที่ที่ข้าถูกต้นไม้สาป ข้าเคยห้ามคนทุกคนเข้ามาในดินแดนของข้า เพราะข้าคิดว่าพวกเขาสกปรก ไม่คู่ควรที่จะเหยียบย่างบนดินแดนของข้า และที่นี่ก็ยิ่งเป็นเขตต้องห้ามของข้า คิดไม่ถึงว่าวันนี้ข้าจะพามนุษย์คนหนึ่งกลับมา ข้าขอนั่งตรงนี้ได้ไหม นั่งสิ ข้าจะไปชงชามาให้ พอทัน ต่อจากนี้เจ้าจะยังกระดิกกระเหิงอยู่ข้างนอกไหม ข้าอาจจะต้องยุ่งสักระยะ แต่ไม่นานก็จะสิ้นสุดแล้ว เมื่อคำสาปของต้นไม้โลกถูกถอนไป พอทัน ฟังให้ดีนะ ข้าฟังอยู่ เมื่อถึงเวลาที่เจ้ากลับมาอีกครั้ง ข้าจะปกป้องเจ้า ทำไมฟังเหมือนกำลังให้สัญญาเลย ถ้าอย่างนั้นตลอดชีวิต ใช่ ตลอดชีวิต ข้าจะรับผิดชอบชีวิตของเจ้า ไม่สิ ชีวิตอสูรของเจ้าไปตลอดชีวิต ข้าจะซื้ออัญมณีและบ้านหลังใหญ่ให้เจ้า ข้าจะแล้วก็จะ อะไรอีก ข้าจะให้ แหวกว่ายอยู่ในกลางมหาสมุทรของเงิน เมื่อเทียบกับมังกรแล้วสมบัติของตระกูลฟาราเดย์ก็แค่เศษฝุ่นของข้า แต่ว่า ข้าจะรอนะ ห้ามผิดคำพูดเด็ดขาด ข้าขอสัญญาด้วยเกียรติของกุลสตรี ห้ามผิดคำพูดเด็ดขาดนะ โอ้ยรู้แล้วนะ เฮ้ย เป็นอะไรไป แค่คิดว่าต้องเข้าเฝ้าพระราชาและเรียนภาษาโบราณข้าก็อยากจะบ้าตาย น่าเบื่อ ถ้ามีอำนาจและทรัพย์สินมากกว่าพระราชา เราก็คงจะทำในสิ่งที่ต้องการได้ทุกอย่างสินะ ก็คงอย่างนั้น อยู่ๆทำไมถามแบบนี้ล่ะ ไม่มีอะไร ว่าแต่ความสามารถด้านภาษาโบราณของข้ามาได้ยังไง พวกเขาบอกว่าเป็นเพราะข้าใกล้ชิดกับมังกรแต่ข้าไม่เคยนะ ใจเย็นๆ ข้าจะช่วยเจ้าสืบหาต้นเหตุเอง สาเหตุก็คือข้าชอบเจ้าพลังของข้าเลยถูกแบ่งไปให้เจ้าบางส่วน เมื่อข้ากลับกลายเป็นมังกรโดยสมบูรณ์แล้วข้าจะบอกทุกอย่างแก่เจ้า แต่ปัญหาตอนนี้คือพระราชามนุษย์คนนั้น จะต้องกำจัดมันก่อนที่เขาจะสร้างปัญหาแก่แอสทิน พ่อท่านเป็นอะไรไปเหมือนดูน่ากลัวขึ้น เอ๊ะ ข้าไม่เป็นอะไร ช่วยข้าคิดหน่อยสิ ต้องทำยังไงถึงจะไม่มีพลังพิเศษ ข้าจะได้ใช้ชีวิตที่เงียบสงบกับเจ้าและโบโบ อย่าใจร้อนสิ ยังไงวันนั้นก็ต้องมาถึง นายท่านภาษาโบราณของหนังสือเล่มนี้ยากเกินไปความสามารถของข้า ข้าอ่านไม่ออก ถ้าอย่างนั้นเจ้ารู้หรือเปล่าว่าไม่ใครอ่านหนังสือเล่มนี้ได้อีก เรื่องนั้นข้าก็ไม่ทราบ ได้ยินว่าท่านหญิงแอสทินเชี่ยวชาญภาษาโบราณมาก ไม่ ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนั้นมาก่อน อย่าบอกคนอื่น เรื่องที่ข้ารู้ภาษาโบราณนะ บอกไม่ได้ ข้าจะทำให้ท่านหญิงแอสทินยุ่งยากไม่ได้ ช่างเถอะอีกไม่นานพระราชาก็ต้องเรียกนาง รอให้ถึงเวลานั้นก่อนก็แล้วกัน ดูสิว่าภาษาโบราณของนางจะอยู่ระดับไหน พอท่านกลับมาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ต้องไปอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมเขาถึงได้ยุ่งนักนะ ในเมื่อว่างไม่มีอะไรทำแอรอน ท่านหญิงแอสทินมีอะไรให้รับใช้คะ ไปเอาหนังสือต้นกำเนิดจักรวรรดิและหนังสือโบราณต้นกำเนิดจักรวรรดิมาสิ ข้าจะอ่าน พระเจ้าในที่สุดท่านหญิงแอสทินก็เริ่มสนใจในการเรียนแล้ว พอกลายเป็นผู้สืบทอดก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย ไม่ใช่นะ ผมฉันจะไปเอามาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ช่างเถอะ ไม่ได้ ดูแล้วก็มันเหมือนกันไปหมด ไม่เห็นจะต่างกันตรงไหน ช่างเหอะคงต้องอาศัยการแสดงแล้วแทรกทำเป็นอ่านออกสักสองสามคำแล้วกัน แล้วที่เหลือก็บอกไปว่าอ่านไม่ออก เรื่องการแสดงฉันไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว วันรุ่งขึ้น เจ้าชายเพคะ หม่อมฉันมาแล้ว สวัสดี นี่มันอะไรกัน ทำไมคนถึงเยอะแบบนี้